พ่อสวยจังเลย
สนุกเขาละ สนุกไหมคะลูก พ่อสนุกมากเลยค่ะ ดูสิคะ ทำไม
ไป
ดูหน้าพ่อสิ
ไปดูหน้า
เฮ้ย ยายไปรับเลยดู
บ๊ายบายอีกอะ
บ๊ายบายกัน
ไหนเลย
มือข้าง
ยายดูไม่ทำหน้าพ่อ ไม่
โอ้
เอาอะไรมาติดหน้าพ่อ
ไม่ว่าหนูก็มีอีกอะ
ว้า น้องเมย์สับยายไปไหน
ไม่เอาโทรศัพท์ย้ายไปไหน
อยู่
ไหน
ข้างหลังเจ้า
ดู
โอ้ย เมยเธอยังไม่นอนอีกเหรอ
อันนี้กลางหู เอาตีอันนี้ไปทางบนหัวก่อนนะ จะเอาอันนมก็ส้มใส่กระติกไว้ นี่ก็มันน้ำแข็ง เอ้ย ไปแล้วก็เฮ้ย
คลิปนี้พ่อใช้ไม่ได้นะ เพราะมันติดแม่ไป ติดภาพโป๊ะ หยุดก่อน คลิปนี้
ไม่โป๊ะ
โป๊ะ
ตรงไหน
ดู ไม่รู้
ตรงไหน
ไม่ได้ใส่เสื้อในไง แล้วมันเห็น ทำไมเขานั่งอะไรอย่างนี้ ได้ไหมฉันนี่ นี่
ไก่มันขันยังไงนะลูก
อุ้ย สวย
รักพ่อก่อน ทำพ่อ รักพ่อก่อน
รักก่อน รักไง
รักยังไง รักพ่อยังไง
ไม่กล้ารักใช่ไหม กลัว
รักพ่อยังไงลูก รักพ่อยังไง เอาออกให้พ่อก่อน
เออ
เอาออกให้พ่อก่อน
กำลังเอาออกเอง เออ
เอาออกให้พ่อก่อน
เต็มตัวเธอไปหมดเลยไหม อุ้ย เก่ง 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 มาติดนี่ ติดนี่ นี่ นี่ จุ๊บแก้ม จุ๊บแก้ม หอมแก้มก่อน รักกัน รักกัน น้องเมย์รักกันหน่อย
เอาออกให้หมดด้วย
ชอบใจเธอละสิ
ไม่เอา โอ้ยพ่อเจ็บ มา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 
เออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ดูสิคะ อ่า
พ่อเอาคลิปใหม่
ไก่ขันยังไงลูก หมาเห่าล่ะหมาเห่า ฟ้าร้อง
เออ
ร้องเพลง ร้องเพลงยังไงลูก
ปีปีเบิกอะ
ไก่ขัน
พ่อเราหาคลิปใหม่ เราหาคลิปใหม่
ไก่ ไก่ขัน
หน้าเหมือนกันไหมดูสิเหมือนกันเลย
เออแม่เอาอัน
หึ
น้ำแข็งใส่ได้แล้วเด้อ
อ่ะหวาย เอาออกให้พ่อกันเนี่ยติดพ่อเต็มหน้าเลยเนาะ
เร็ว
ไปไหนละ
หนูจะกินนม